iMac นะครับ ยี่สิบสี่ นิ้ว ตัวนี้เป็น เอ็ม วัน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ติดบ้างไม่ติดบ้าง เปิดยากนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะเช็คกันว่าอาการเขาอะเป็นอะไร แล้วทำไมถึงเปิดติดยาก สวัสดีครับ BBmac Service นะครับ วันนี้เรามาเช็ค นะ iMac นะครับ ตัวนี้เป็น ยี่สิบสี่ นิ้วตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็น เอ็ม วัน นั่นเอง อาการเปิดติดยากนะครับ ตัวนี้ มาเดี๋ยวเรามาแกะเช็คกันเลยว่าเขาเป็นอะไร สายด้านหลังเป็นยังไง นี่ บางสวยงามนะครับ ตัวนี้จะเป็นสนามแม่เหล็กที่เขาดูด เข้าไปชุบ นะ ดึก ดึงง่ายนะครับ เสียบก็ง่าย ถอดง่าย เสียบง่าย กดเปิดดึงที่ อ่า คุณลูกค้าแจ้งมาว่า ต้องถอดปลั๊ก แล้วก็เสียบใหม่ถึงจะเปิดติด นี่คืออาการ เครื่องอยู่ในประกันนะครับ สิบเอ็ด เดือน สิบ เดือนกว่าๆนั่นเอง ถ้าเครื่องเปิดติดก็จะใช้งานได้ปกติเลย แต่ถ้าเปิดไม่ติดก็ต้องคอย มาถอดปลั๊กด้านหลังเพื่อที่จะเสียบใหม่อีกครั้งหนึ่ง กับเครื่องใหม่ถ้าทำแบบนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะลำบากด้วย สเปคเป็นยังไง มาดูใกล้ๆนะ เปิด report System report จะดูในส่วนของโหอยากดู graphic card มากเลย ตัวนี้ไม่มีอะไรนะ เป็น onboard graphic card เป็น onboard ตัว จี พี ยู อ่า Memory Apple เจ็ด ด้วยอ๋อ เป็น โฟร์ เค นะครับตัวนี้ ไม่ใช่ โฟร์ เค ธรรมดา ตัว ห้า เอ่อ สี่จุดห้า เค อ่า สี่จุดห้า เค RAM Memory ก็คือ แปด จิกเท่านั้น Storage เท่าไหร่ครับ สองห้าหก เป็นตัว Standard นั่นเอง เป็นรุ่น Standard Memory แปด จิกอยู่แล้ว Apple เอ็ม วัน Chipset นะครับ ในส่วนที่เหลือไม่มีอะไรที่เหลือจะเป็นพอร์ตตัวนี้มันเป็น สามจุดศูนย์ ที่เป็น Type C อยู่แล้ว นี่ โอเค มาผ่าเครื่องกันเลยดีกว่า อยากรู้ว่าข้างใน เป็นอะไร ดูไปพร้อมๆกัน เรียบร้อย ข้างในไม่มีอะไรมากนะครับใหญ่เฉพาะจอ เดี๋ยวแกะเคเบิลก่อนเดี๋ยวรู้แน่นอน นี่ข้างหลังเป็นยังไงข้างหลังเป็นยังไงข้างหลังเป็นยังไงเป็นไงเป็นไงเป็นงี้ เป็นงี้เลยหน้าตาเป็นงี้เลย <laughs> มีอยู่แค่นี้เอง นะด้านในเป็นยังไง นี่ ตัวเครื่อง บอร์ดเล็กนิดเดียว พัดลมตัวใหญ่มาก ลำโพงตัวใหญ่มาก โอเค power supply ไม่มีนะครับ power supply อยู่นี่ นี่ power supply ของเขา หน้าตาเขาก็จะเป็น MagSafe power cord นั่นเอง นี่คือ power supply นะครับ บอร์ดตัวแค่นี้นี่นี่อีกอันนึงนะครับมีบอร์ดสองชุด จะมีหนึ่งชุดอยู่ตัวนี้ นะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันในนี้อีกรอบนึง นี่ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่คุมเกี่ยวกับ ท้าย C ด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นชุดท้าย C อันนี้เป็นเคเบิลในส่วนของตัวจอกับชุดไฟ backlight พัดลมคู่ลำโพงคู่ นี่ sub ตัวใหญ่ โอเค เดี๋ยวเรา มาแกะบอร์ดดูกันนะครับ โอเคนะครับ ตัว ยี่สิบสี่ นิ้วจากคลิปก่อนหน้านี้ที่เราตรวจเช็คในส่วนของตัวบอร์ด แล้วก็แกะเช็คกันว่าเปิดติดยากนะครับ อันนี้เปิดติด ภายในหนึ่งทีเลยนะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว ยี่สิบสี่ นิ้ว เอ็ม วัน สีสันสดใส ตัวเครื่องสีสันสดใส เรายังไม่ได้ประกบลงไปนะครับ เดี๋ยวเรา test ก่อน password เป็น จำได้น่าจะเป็น โอเค เข้าได้ test แสงสีก่อน แล้วก็จับจอยัดเข้าไป นะครับ ก็สามารถส่งเครื่องได้ เรามาเช็คในส่วนของตัวกล้องแล้วก็แสงแน่ เพราะว่าเราถอดออกชุดเซ็นเซอร์หน้าจะถูกตัดให้ไฟต่ำ เดี๋ยวเราสีในส่วนของกล้องโอเค สวยงาม โอเคกล้องใช้ได้ ซาวกล้องเช็คก่อนนะก่อนที่เราจะประกบจอเข้าไป อ๋อดังดีนะครับ โอเคเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจับจอยัดกลับเข้าไปเลย ตามมาเลย ตามมา อ่าโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการซีลจอกลับเข้าไปเครื่องก็จะใช้งานได้ปกติเปิดปิด เดี๋ยวเราปิดชัตดาวน์ในส่วนของตัวเครื่องก่อนนะครับ โอเคท่านใดที่ติดปัญหานะครับ iMac หรือจะเป็น MacBook BBmac Service มีสองสาขาสาขารามกับสาขารังสิตนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ เปิดอีกหนึ่งที่ อ่าโอเคเสร็จเรียบร้อยก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ยี่สิบสี่ นิ้ว เอ็ม วัน ปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ